วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องครึ่งชีวิตนะคะ หลังจากเรียนจบเรื่องนี้แล้วลูกๆจะต้องอธิบายสมบัติ และคำนวณครึ่งชีวิตของไอโซโทปกัมมันตรังสีได้ ไอโซโทปกัมมันตรังสีเนี่ยเราได้เรียนไปแล้วนะคะว่ามันเป็นไอโซโทปเป็นธาตุที่สามารถที่จะแผ่รังสีได้ตลอดเวลานะคะ โดยการแผ่รังสีนั้นไม่ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอก ไม่ว่า อุณหภูมิความดันจะเป็นอย่างไร อัตราในการแผ่รังสียังคงเกิดขึ้นด้วยอัตราคงที่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งระยะเวลาในการแผ่รังสีของแต่ละไอโซโทปนั้นมันก็ไม่เท่ากันด้วยนะคะ ไม่เท่ากัน ตัวอย่างเช่นเห็นไหมคะ พอโลเนียม 214 มีครึ่งชีวิต 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 วินาที ซึ่งไอ้เจ้านิวเคลียสไอโซโทปกัมมันตรังสีตรงนี้จะแผ่รังสีอัลฟาออกมานะคะ มีครึ่งชีวิตสั้นมากๆนะคะ แค่เสี้ยววินาที ส่วนไอโอดีน 131 เนี่ยมันจะแผ่รังสีบีตา มีครึ่งชีวิต 8.1 วัน ยาวกว่าตัวนี้ขึ้นมานะคะ โคบอลต์ 60 ซึ่งเป็นกัมมันตรังสีที่ใช้รักษาโรคมะเร็งนะคะ อันนี้แผ่รังสีบีตา มีครึ่งชีวิต 5.3 วัน เรเดียม 226 แผ่รังสีอัลฟาและแกมมานะคะ มีครึ่งชีวิต 1,600 ปี โห ยาวนานมากเลยนะคะ คาร์บอน 14 อันนี้ก็จะเป็นไอโซโทปที่ใช้ในการคำนวณหาอายุวัตถุโบราณนะคะ ตัวนี้จะมีครึ่งชีวิต 5,730 ปี แผ่รังสีบีตานะคะ ยูเรเนียม 238 แผ่รังสีอัลฟา มีครึ่งชีวิต 4.5 คูณ 10 ยกกำลัง 9 ปี โห ยาวนานมากๆเลย ทีนี้ เราจะมาดู ตรงนี้นิดหนึ่ง สีเหลืองๆตรงนี้แม่ครูจะให้มันแทนมวลของโซเดียม 24 นะคะ แทนมวลของโซเดียม 24 ส่วนวงกลมสีเขียวแทนมวลของแมกนีเซียม 24 1 วงกลมแทน 1 กรัมนะคะ เริ่มต้นก็จะมีมวลของโซเดียม 24 อยู่กี่กรัมคะ เราก็นับวงกลมใน 1 2 3 4 5 6 7 8 มีโซเดียม 24 อยู่ 8 กรัม แมกนีเซียมมีหรือยังคะ ยังนะคะ เพราะยังไม่ได้แผ่รังสีเลย ทีนี้ถ้า มันแผ่รังสีนะคะเมื่อเวลาผ่านไป15ชั่วโมงมันจะมีการแผ่รังสีเกิดขึ้นตลอดเวลา นะคะไม่ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิหรือความดัน เมื่อมันเกิดการแผ่รังสีนิวเคลียสของโซเดียมก็จะเปลี่ยนไปนั่นคือมันจะมีปริมาณลดลงแล้วมันจะเปลี่ยนมาเป็นแมกนีเซียม24ปรากฏว่าเมื่อเวลาผ่านไป15ชั่วโมงนะคะ มันมีแมกนีเซียม24เกิดขึ้นมา กี่กรัมคะ4กรัม โซเดียมเหลือกี่กรัมคะ โซเดียมจะมีปริมาณลดลงนะคะจาก8กรัมเหลือ4กรัม แมกนีเซียมก็จะเกิดขึ้นมา4กรัม นะคะ โซเดียม24จะแผ่รังสีแล้วได้นิวเคลียสของธาตุใหม่คือแมกนีเซียมนะคะเกิดขึ้นมา4กรัมส่วนนิวเคลียสของโซเดียม24ก็จะ มีปริมาณลดลงเหลือ4กรัมนะคะ ทีนี้เมื่อเวลาผ่านไปนับจากตรงนี้นะคะนับจากตรงนี้ผ่านไปอีก15ชั่วโมง15ชั่วโมงนะคะ ไอ้เจ้าโซเดียม24สีเหลืองๆนี่ก็จะแผ่รังสีมันแผ่รังสีตลอดเวลานะคะ ไม่ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกอุณหภูมิจะเป็นยังไงความดันจะเป็นอย่างไรอัตราเร็วในการแผ่รังสียังคงเท่าเดิมนะคะโซเดียม24ก็จะมีปริมาณลดลงอีกเมื่อกี้เหลือ4ก็จะมีปริมาณลดลงอีก นะคะ เบ็ดเสร็จแล้วมันมีโซเดียม24เหลือกี่กรัมคะ เหลือ2กรัม มีแมกนีเซียม24กี่กรัมคะ6 7 4 5 6 6กรัม โอเคนะคะ ทีนี้ลูกๆลองตอบคำถามตรงนี้ได้ไหมว่าเมื่อเวลาผ่านไป ปริมาณของโซเดียม24และแมกนีเซียม24มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร แม่ครูอธิบายไปแล้วเนาะว่าโซเดียมสีเหลืองๆนะคะจะมีปริมาณเป็นยังไงคะลดลง ใช่ไหมคะ ส่วนสีเขียวๆคือแมกนีเซียมแมกนีเซียมจะมีปริมาณเป็นยังไงคะ มีปริมาณเพิ่มขึ้น ทีนี้แม่ครูจะสนใจเฉพาะโซเดียม24คือสีเหลืองๆตรงนี้นะคะ เมื่อเวลาผ่านไป15ชั่วโมงทุกๆ15ชั่วโมง ปริมาณของโซเดียม24เปลี่ยนแปลงอย่างไร ตรงนี้มีกี่กรัมคะ8กับ4ลดลงเนาะ ลดลงในสัดส่วนอย่างไรคะ4อันนี้เป็น8นะคะอันนี้เป็น4 2 หาร 8 หาร 2 นะคะ เอา 2 ไปหาร 8 นะคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 4 นะ ครึ่งหนึ่งของ 8 เป็น 4 นี่คือความสัมพันธ์ระหว่างเลข 8 กับเลข 4 นะคะ ครึ่งหนึ่งของ 8 เป็น 4 นั่นแสดงว่า 15 ชั่วโมงแรก ปริมาณของโซเดียมเหลือครึ่งหนึ่งของปริมาณเดิมตรงนี้ เรามาดู 15 ชั่วโมงตรงนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ มันจะเป็นครึ่งหนึ่งของ 4 ไหม ดูสิ ครึ่งหนึ่งของ 4 คือเท่าไหร่คะ คือ 2เราก็จะได้ความสัมพันธ์แล้วว่า ทุกๆ 15 ชั่วโมง โซเดียม 24 จะมีปริมาณลดลง และเหลือครึ่งหนึ่งของปริมาณเดิม เช่น ปริมาณเดิมเป็น 8 ผ่านไป 15 ชั่วโมง เหลือครึ่งหนึ่งของ 8 คือ 4 ปริมาณเดิมคือ 4 ผ่านไป 15 ชั่วโมง เหลือครึ่งหนึ่งของ 4 คือ 2 โอเคนะคะ โอเคเนาะ เรามารู้จักความหมายของคำว่าครึ่งชีวิต ครึ่งชีวิตคือระยะเวลา เป็นระยะเวลาที่ไอโซโทปกัมมันตรังสี สลายตัวจนเหลือครึ่งหนึ่งของปริมาณเดิม ซึ่งถ้าเราดูตัวอย่างเมื่อกี้ อันนี้คือระยะเวลาที่มันผ่านไปเนี่ย 15 ชั่วโมงเนี่ย คือระยะเวลาที่มันผ่านไป แล้วทำให้ปริมาณของโซเดียม 24 เหลือครึ่งหนึ่งของปริมาณเดิม เราเรียก 15 ชั่วโมงตรงนี้ว่าครึ่งชีวิตของโซเดียม 24 นั่นเอง โอเคนะคะ โอเคนะคะ ย้ำครึ่งชีวิตคือเวลา ที่ไอโซโทปกัมมันตรังสีสลายตัวจนเหลือครึ่งหนึ่งของปริมาณเดิม โอเคนะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการคำนวณนะคะ เทคนีเซียม 99 มีครึ่งชีวิต 6 ชั่วโมง ถ้าวางมันไว้อยู่ 10 กรัม ไว้นาน 24 ชั่วโมง จะเหลือเทคนีเซียม 99 กี่กรัม เราจะคำนวณโดยวิธีผังก่อนนะคะ อันนี้คือปริมาณเริ่มต้น เริ่มต้นมีอยู่ 10 กรัม เมื่อเวลาผ่านไปเท่ากับเวลาครึ่งชีวิตคือ 6 ชั่วโมง มันจะเหลือครึ่งหนึ่งของปริมาณเดิม เพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งของ 10 คือ 5 กรัม เริ่มต้นที่ 5 กรัมนะคะ ทีนี้ ผ่านไป 6 ชั่วโมง รวมเวลาที่ผ่านไปก็จะเป็น 6 บวก 6 เป็นเท่าไหร่คะ 12 มันจะเหลือครึ่งหนึ่งผ่านไปเท่ากับครึ่งชีวิตนะคะ ผ่านไป 6 ชั่วโมง มันจะเหลือครึ่งหนึ่งของปริมาณเดิมคือ ครึ่งหนึ่งของ 5 คือ 2.5 เอา 2 หารนะคะ 2 หาร 5 2.5 กรัม เราเอาไว้นานกี่ชั่วโมงคะ 24 ผ่านไปแค่ 12 นะคะ ผ่านไปเท่ากับครึ่งชีวิต ผ่านไป 6 ชั่วโมงนะคะ เหลือครึ่งหนึ่งของ 2.5 ครึ่งหนึ่งของ 2.5 คือเท่าไหร่คะ 1.25 กรัม เวลาที่ผ่านไปบวกเพิ่มอีก 6 เป็น 18 ชั่วโมงแล้วนะคะ แต่ยังไม่ถึง 24 เนาะ ผ่านไปอีก เท่ากับเวลาครึ่งชีวิตคือผ่านไปอีก 6 ชั่วโมง ผ่านไปเท่ากับเวลาครึ่งชีวิตนะคะ ก็จะเหลือครึ่งหนึ่งของปริมาณเดิม คือเหลือครึ่งหนึ่งของ 1.25 ก็จะเป็น 0.625 เวลาผ่านไปบวกเพิ่มอีก 6 เป็น 24 ชั่วโมงนะคะ ครบ 24 ชั่วโมงแล้วเนาะ นั่นแสดงว่าจะมาจบอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นปริมาณที่เหลือ โจทย์ถามหาปริมาณที่เหลือของเทคนีเซียม 99 นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราได้คำตอบแล้วว่า เมื่อเวลาผ่านไป 24 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงนะคะ จะเหลือเทคนีเซียม 99 อยู่ 0.625 กรัม ง่ายไหมคะ 2 หารตลอด ง่ายนะคะ ทีนี้เรามาดูสูตรในการคำนวณบ้าง หลายๆคนดูวิธีผังอาจจะไม่ถนัดไม่เข้าใจนะคะ มาดูอีกวิธีหนึ่งคือวิธีการคำนวณโดยใช้สูตร มันจะมีสูตรที่ใช้ในการคำนวณอยู่ 2 สูตร คือสูตรปริมาณ แม่ครูจะเรียกสูตรนี้ว่าสูตรปริมาณ สูตร n กับสูตรเวลา เวลา t time นะคะ โดย n 0 แทนมวลของไอโซโทปเริ่มต้น nt แทนมวลของไอโซโทปที่เหลือนะคะ มวลเหมือนกัน หน่วยจะต้องเหมือนกัน จะได้ตัดหน่วยได้นะคะ n คือจำนวนครึ่งชีวิตหรือจำนวนช่วงของครึ่งชีวิตนะคะ t time คือเวลา t ใหญ่คือเวลาทั้งหมด t 1/2 คือเวลาครึ่งชีวิตนะคะ t 2 t นี้หน่วยจะต้องเหมือนกัน ย้ำนะคะ หน่วยต้องเหมือนกัน เรามาดูตัวอย่างที่ 1 เหมือนเดิม ตัวอย่างเดิม แต่คำนวณวิธีใหม่โดยใช้สูตร วิเคราะห์ตัวแปรก่อน ตัวแปรแรกคือ 6 ชั่วโมง ครึ่งชีวิตตัวแปรคือ t เศษ1/2 นะคะ อันนี้กรัมคือจำนวน เขาถามจำนวนที่เหลือ แสดงว่าอีตัวนี้คือจำนวนเริ่มต้น 10 กรัมนะคะถามจำนวนที่เหลือเนาะตัวต่อไปคือ 24 ชั่วโมง เมื่อกี้ทราบครึ่งชีวิตแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น 24 ชั่วโมงนี้มีปริมาณมากกว่าตรงนี้เนาะ แปลว่าเป็นเวลาทั้งหมด 24 ชั่วโมงนะคะ ถามหาปริมาณที่เหลือ สูตร ก็จะมีอยู่2สูตร สูตรก็จะมีอยู่2สูตร ก็คือสูตร T กับสูตร N นะคะ สูตร T กับสูตร N ทั้ง2สูตรนี้จะใช้ในทุกข้อ ในแต่ละข้อจะใช้2สูตรนี้ตลอด เพียงแต่ว่าจะเริ่มต้นจากสูตรไหนจบด้วยสูตรไหน เราก็มาดูตัวแปร ถ้าเขาถามหา n เราจะจบที่สูตร n นั่นแปลว่าจะเริ่มต้นที่สูตร t ก่อน แต่ถ้าเขาถามหา t เวลาไม่ว่าจะเป็นเวลาครึ่งชีวิตหรือเวลาทั้งหมด มันจะจบที่สูตร t แต่ก็จะเริ่มต้นที่สูตร n นะคะ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้เขาถามหา n เราก็จะเริ่มต้นที่สูตร t นะคะ เริ่มต้นที่สูตร t อันนี้คือสูตร t นะคะ n เท่ากับ t ส่วน t ครึ่งชีวิตนะคะ n เท่ากับ t ส่วน t ครึ่งชีวิต เรามาหา n t ใหญ่ทราบค่าแล้วคือเท่าไหร่คะ 24 ชั่วโมงแทนค่าลงไป t ครึ่งชีวิตทราบค่าแล้วคือ 6 ชั่วโมงแทนค่าลงไปหน่วยเหมือนกันตัดกันได้นะคะ 6 4 เป็น 24 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ค่า n เท่ากับ 4 ช่วง เมื่อได้ค่า n แล้ว สูตร t จบแล้ว ก็จะมาต่อที่สูตร n นะคะ สูตร n แทนค่าสิ่งที่ทราบค่าลงไป nt ไม่ทราบค่า n 0 เท่ากับ 10 แทนค่าลงไป 10 กรัม 2 n เล็กหามาเมื่อกี้เท่ากับ 4 ก็จะเป็น 2 ยกกำลัง 4 โอเคนะคะ ต่อไปก็เป็นวิชาคณิตศาสตร์ 10 กรัม 2 ยกกำลัง 4 หมายความว่า 2 คูณกัน 4 ครั้ง ก็ดูง่ายๆ ก็คือเอา 10 ตรงนี้หาร 2 ทั้งหมดกี่ครั้งคะ 4 ครั้ง ก็จะได้คำตอบเป็น 0.0625 กรัม คำตอบได้แล้วนะคะว่าเมื่อเวลาผ่านไป 24 ชั่วโมง จะเหลือเทคนีเซียม 99 0.625 กรัม 2 วิธีนี้วิธีไหนง่ายกว่ากันคะ ลูกๆเลือกใช้ได้เลย ถ้าเป็นวิธีสูตรมันก็จะใช้ได้ทุกกรณีทั้งที่ลงตัวกับไม่ลงตัวนะคะ แต่ถ้าไม่ลงตัวบางอย่างนะคะ แก้สมการทางคณิตศาสตร์ไม่ได้ เราก็จะใช้ล็อกการิทึมเข้ามาช่วยนะคะ ให้ลูกๆดูตัวอย่างการคำนวณ อื่นๆอีกในตอนที่2นะคะ สวัสดีค่ะ